ขอแข็งแรงเนอะนะมาจาบบางหลวงชุมพรนะสองเงินขึ้นเสาไปเป็นการลดการน้ำมันกันแล้วกันว่าตั้งน้นเท่ากับกำการว่ามหาลับ2้องกันมหาเดชใจก็ขอต้อนรับทุกท่านนะขึ้นไปตามนมัสกรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีองค์พระพุทธรูปแล้วก็มีลูกท่านทุกคนขออ่ โสตะปัตติกันท่านทุก <im> หนึ่งสองสามสี่แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ขอสวัสดีกับบรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เดินทางมาร่วมกับซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นวันที่สองนะครับที่ทางวัดนองคงของเรานะครับได้จัดกิจกรรมทัดอยู่นะครับคอยบริการท่าน thank